สวัสดีค่ะ ฉันแม่อุดมพินหอม กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านแพง อยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดสารคาม เป็นกลุ่มทอเสื่อกกค่ะ เมื่อก่อนนี่ผู้เฒ่าพ่อแม่ฉันน่ะเป็นทอผือ ต้นผือเป็นกกสามเหลี่ยมค่ะพอเดี๋ยวเขาไปดูงานอยู่บางสะเก่าปี21ก็เลยเอาต้นไหลต้นกกให้เขาเอิ้นกกเฮาเอิ้นไหลมาปลูกมาทอตอนแรกยังปลูก3 เดือนจังได้ตัด แล้วก็เดือนต่อเดือน แล้วก็มาตาก 3 แดดแล้วก็แห้งแล้วเขาก็มาย้อมสีที่ต้องการ แต่ว่าจังหวัดสารคามนี่เป็นโทนสีน้ำตาลค่ะแล้วก็ไม่เป็นลายเปียลายมัดหมี่จากราคาของชาวบ้านเมื่อก่อนนี่50 บาทมาเป็น100 บาท แต่ว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้เป็นเสื่อกกลายมัดหมี่เป็นดังดังทั่วหมดประเทศไทยเลยคือ มาทอเป็นมัดหมี่เป็นเปีย เป็นราคาจาก100 บาทมาเป็น180 บาท เป็น200จากเม็ดและตามที่พ่อค้าอยู่บ้านนี่ติในเล่า40 50ที่ออกตันทอให้เฮ็ดให้ชุมชนมีรายได้ทอเป็นพื้นมาแล้วมาให้ตัดให้ฉันเป็นผู้ตัดตัดแล้วก็มาแปรรูปเป็นบุฟฟองน้ำเป็นหยังแล้วก็ที่ตลาดที่สั่งมาให้เฮาเฮ็ดให้ว่าเฮ็ดได้บ่อันเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้ตามที่ตลาดต้องการ ผลิตภัณฑ์ก็มีคือเป็นเสื่อพับค่ะ มีหลายขนาดค่ะ จากเม็ดหนึ่งถึงหอด2 เม็ดค่ะ2 เม็ดคือเม็ดต่อเม็ดต่อกันเป็นศาสตร์2 เม็ดแล้วก็บุฟองน้ำบุฟองน้ำก็เป็นฟองน้ำยุคกลาง แล้วก็เป็นเสื่อสำหรับคนไปนอนแล้วไปพักแรม อันนี้จะขายดี แล้วก็เป็นบ่อนางเป็นสนะสนะนี่ก็คือสนะ60คูณ60เป็นพับได้2 ตอน 3 ตอน แล้วก็พับได้เป็นปิกนิก แล้วก็เป็นฟูกที่นอน4 ท่อนค่ะ4 ท่อนนี่ก็คือสำหรับอยู่บ้านนอนบ่ปวดหลังสำหรับคนมีอายุค่ะ กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าวัยรุ่น เป็นกระเป๋าหิ้วกระเป๋าผ้ายกระเป๋ามีหลายแบบค่ะ ที่ตลาดเขาต้องการ เด็กน้อยพวกนักศึกษาเขาเป็นผ้ายได้ อันนี้กระเป๋าใส่ยาใส่หยังได้หลายแบบค่ะ เป็นสร้างค่ะ เป็นเบาะอันนี้เป็นกล้องกระดาษกล้องเหลี่ยมกล้องกลมค่ะ มีหลายแบบ นี่ก็เป็นสร้างที่นอนที่เฮานั่งค่ะสร้างนอนแล้วก็เป็นเบาะตั้งระดับสวดมนต์ข้ามปีค่ะ แต่ว่าหมอนนี่ก็ติดรถติดล่า นวดข้ออยู่เวลาเฮานั่งรถนั่งล่า อันนี้ก็หมอนยาวค่ะ หมอนพิงแล้วก็เฮ็ดน้ำตามที่ตลาดต้องการตามที่พ่อค้ามาให้เฮาเฮ็ดค่ะ สนใจก็มาติดต่อกลุ่มแม่บ้านสุดเกาบ้านแพง 043 776 065 แล้วก็มือถือกับ 089 505 8145 แม่อุดมพินหอมค่ะสสวมหาสารคามที่มาส่งเสริมออกการตลาด แล้วก็มาแนะนำกระจายสินค้าของบ้านแพงให้บ้านแพงเขามีรายได้จากรากหญ้าถึงเข้าสู่สากลเลยค่ะ